นิยายเรื่อง หยุดฝันร้ายของนายอิงอุ่น
ตอนที่ยี่สิบเอ็ด ย้ายหอ มึงยังโกรธกูอยู่เหรอ ผมมองไปที่คนที่เปิดประตูบ้านด้วยใบหน้าบูดบึ้ง เหมือนไปทึ้งรังแตนมา ไม่ ไร้สาระ กูจะโกรธมึงนานทำไม แปวไม่เห็นรู้สึกดีขึ้นเลย มันไม่โกรธก็จริง แต่มันเหมือนจะไม่แคร์มากกว่า ปะ ขึ้นรถ นอนไปก็ไม่มีประโยชน์ ไอ้คนโง่เง่าเข้าใจยากที่ไม่รู้ตัวว่าเพื่อนสนิทแบบผมตกหลุมรักอยู่มันก็ไม่ได้สำนึกความรู้สึกของผมขึ้นมาหรอก นี่ถ้ากูไม่โทรไป มึงก็คงไม่มารับกูสินะ แม่ง รู้ก็รู้ว่ากูขี้เกียจขับรถ ไอ้ห่า ผมโดนบ่นเป็นชุด แบบนี้ค่อยสมกับเป็นไอ้ทอยหน่อย จริงๆแล้วทอยมันก็เป็นแบบนี้แค่กับผมนะ กับคนอื่นมันจะนิ่งๆเงียบๆ แม้กระทั่งกับไอ้นินเอง ไอ้ทอยก็จะทำตัวแตกต่างที่มันทำกับผม แบบนี้ละมั้ง ผมเลยรู้สึกว่าได้เป็นแค่เพื่อนสนิทที่ไอ้ทอยไม่จำเป็นต้องปกปิดตัวตนอะไร แล้วผมก็กลัวว่ามันจะรู้ว่าผมชอบมัน แล้วมันจะเปลี่ยนไป กูคิดว่ามึงโกรธกูอยู่นี่หว่า วันนั้นทำหน้าเหมือนจะหักคอกูเลย ก็มึงอ่ะกวนตีน พอเลิกพูดได้ละ รำคาญ นี่แหละไอ้ทอยตัวจริงของผม มันกลับมาแล้ว แล้วสรุปพรุ่งเนี้ยมึงจะไปหาไอ้นินกับกูปะ ผมขับรถไปเรื่อยๆ แอบชำเลืองมองท่าทางของคนข้างๆ ว่ามีอากัปกิริยายังไงเมื่อพูดถึงคนที่เพิ่งทำมันอกหักมา ไปดิ ไม่มีอะไรทำอยู่ละ แม่ก็ไม่อยู่บ้าน อืม ดี งั้นกูก็จะได้จองห้องเตียงคู่ไว้ ผมบอกก่อนจะกดโทรศัพท์โทรหาเบอร์โรงแรมที่ได้มาจากเลขาของพ่อเมื่อเช้า ไอ้เหี้ยอลัน กูบอกกี่ครั้งแล้วว่าเวลาขับรถอย่าเสือกเล่นโทรศัพท์ ถ้าแหกโค้งตายจะว่ายังไง ไอ้ทอยด่ากราด มันอารมณ์เสียอะไรมาหรือเปล่าวะเนี่ย โดนด่าตั้งแต่เจอหน้าแล้วนะ ก็กูจะโทรไปจองห้อง อะ งั้นมึงโทร เบอร์ที่กูกดเมื่อกี้แหละ ผมโยนโทรศัพท์ให้ไอ้คนขี้บ่น ไอ้ทอยกดโทรไปจองห้องเสร็จสรรพ นี่มึงคุยอะไรกับไอ้นินเป็นชั่วโมงชั่วโมงเมื่อคืนเนี่ย นี่แหละนายเทวินยอดนักสืบ ชอบจริงๆไอ้เช็คโทรศัพท์ผมเนี่ย ก็คุยเรื่องที่จะไปหามันไง ไม่จริงอะ มึงคุยอะไรกันมึงบอกกูมาให้หมดเลยนะ ปากมันก็ขู่ให้บอก แต่มือมันก็สไลด์หน้าจอโทรศัพท์ผมไปเรื่อยๆเหมือนเป็นของตัวเอง ทำไมกูต้องบอกมึงอะ มันไม่ได้อะไรหรอกนา ไม่ต้องเลยมึง เดี๋ยวนี้มึงกล้าปิดบังกูเหรอ มึงกับไอ้นินนินทากูใช่ไหม ไอ้คนคิดเองเออเองถลึงตาใส่ผม โอ้ย มึงทำเหมือนเมียจับได้ว่าผัวมีกิ๊กเลยนะสัตว์ กูแค่คุยกับเพื่อนเปล่าวะ เมียพ่อมึงสิ เลิกพูด ขนลุก ไอ้ทอยทำท่าขนลุกขนพอง <laughs> ผมหัวเราะในลำคอ รู้ตัวดีอยู่แล้วว่ามันไม่มีวันเป็นไปได้ แต่พอเห็นไอ้ทอยทำท่าขนลุกขนพองพองแบบนั้น ก็อดรู้สึกเจ็บไม่ได้วะ เฮ้อ ฮึ เหี้ยอะไร สรุปจะบอกหรือไม่บอก มาเป็นเมียกูก่อนสิ กูจะบอกมึงทุกเรื่องเลย เพราะอารมณ์น้อยใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมเลยพูดแบบนั้นออกไป พร้อมทำหน้าจริงจัง ไอ้ทอยอ้าปากค้างก่อนจะฟาดฝ่ามือลงที่หัวผมดังป้าบ ยัง ยังจะเล่นไม่เลิกอีกนะมึง เอามึงเป็นผัวนี่กูยอมไปเสียตัวให้ผู้หญิงดีกว่าเหอะ ไอ้สัตว์กูน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยหรือไง ไม่ลองไม่รู้นะเว้ย ผมแกล้งแหย่ต่อ ไอ้ทอยทำท่าจะฟาดกระบาลผมอีกที หุบปากไปเลยมึง ผมถอนหายใจเฮือกใหญ่เมื่อมาถึงหน้าหอของไอ้นิน ยังทำใจไม่ได้จริงๆนั่นแหละ ไหวไหมมึง ไอ้อลันถาม รู้นะว่ามันเป็นห่วง คงมีมันคนเดียวมั้งที่แคร์ความรู้สึกผม ขนาดไอ้นินมันรู้ว่าผมเจ็บเพราะมัน มันยังไม่เคยโทรหาผมสักครั้งเลย เออ แต่กูก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไงวะ ก็ทำตัวปกตินั่นแหละ ไอ้นินมันไม่คิดอะไรหรอก มึงอ่ะอย่าคิดมากดิ กูก็หวังว่าจะทำตัวปกติได้นะ เฮ้อ ผมถอนหายใจยาวอีกครั้งก่อนจะลงจากรถ อ้าว พี่อลัน พี่ทอย สวัสดีครับ นั่นไง มารหัวใจของผม โผล่มาให้เห็นก่อนที่จะก้าวขาเข้าตึกซะอีก อิง เอาขยะไปทิ้งเหรอ ไอ้อลันถามหน้าเหวอๆ แม่งโคตรมีพิรุธอะ อิงมองพวกผมงงๆแวบนึง แต่ก็ยิ้มสดใสให้อย่างรวดเร็ว รอยยิ้มนี้สินะที่ทำให้คนอย่างนายนินการพัชรกุลศิลา หลงรักเข้าไปได้ ขนาดไอ้เด็กนี่ ถือมาเป็นมารความรักของผม ผมยังโกรธยังเกลียดมันไม่ลงเลย ครับ มาหาคุณนินเหรอครับ อยู่ในห้องแน่ อาบน้ำอยู่ พวกพี่เข้าไปรอข้างในได้เลยนะ เด็กอิงบอกยิ้มๆก่อนจะเลี่ยงเอาขยะไปทิ้ง มึงโอเคนะ เออ กูไม่แปลกใจแล้วล่ะ ว่าทำไมคนอย่างไอ้นินถึงหลงรักไอ้เด็กนั่นน่ะ มันก็น่ารักของมันแหละ ผมพูดอย่างปลงๆ ผมไม่มีอะไรเลยที่เหมือนอิง ยิ่งความนุ่มนิ่มอ่อนหวานนี่ก็ยิ่งไม่มีเลย เฮ้อ ความรักมันไม่มีตายตัวหรอก มันยืดหยุ่นได้ จากที่ชอบก็อาจจะไม่ชอบ จากที่ไม่ชอบก็อาจจะชอบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ใครจะไปรู้ พูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไม่เห็นเข้าใจเลยสักนิด ไอ้นินแม่งก็อาบน้ำนานซะเหลือเกิน น้ำหมดอำเภอแล้วมั้ง ผมบ่นไปเรื่อย ก่อนจะทิ้งตัวลงนอนบนเตียงนุ่มของไอ้นินอย่างถือวิสาสะ นั่งรถมาตั้งนานเมื่อยชิบหาย เหนื่อยขนาดนั้นเลยหรือไง ขับก็ไม่ได้ขับแถมหลับมาตลอดทางอีก ไอ้อลันแขวะ แล้วไงใครแคร์ ผมเบะปากใส่มันไปหนึ่งที เอ้า ไอ้อลัน ไอ้ทอย มาแล้วเหรอ ไอ้นินที่อาบน้ำเสร็จนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวออกมาจากห้องน้ำ จนผมต้องเมินหน้าหนี ไม่อยากมองหรอกเว้ย เดี๋ยวของขึ้น เออ มาเมื่อกี้ ไอ้อลันบอก นั่งพักนอนพักไปก่อน มาเหนื่อยๆ ไอ้นินพูดก่อนจะเดินไปหยิบเอาเสื้อผ้าที่พับไว้ เข้าชุดบนโต๊ะเดินเข้าห้องน้ำไป เดี๋ยวนี้มันพับผ้าก่อนใส่ด้วยเหรอวะ ผมแอบกระซิบปรึกษากับไอ้อลันอย่างสงสัย ไอ้นินไม่ใช่คนเรียบร้อยขนาดนั้นซะหน่อย อืม คงมีคนทำให้มั้ง จี๊ดเบาๆหนึ่งดอก นี่คงเป็นอีกความน่ารักของเด็กนั่นสินะ เฮ้อ ทำไมมันต้องแสนดีขนาดนี้ด้วย ผมแพ้ทุกทางไปเลยแล้วกัน อะไร มึงยังคิดกับไอ้นินอยู่หรอ ไอ้อลันถามเบาๆอย่างระวังตัว สัตว์ กูก็ชอบของกูมาตั้งนานแล้วปะ กูเพิ่งรู้ว่ามันจะชอบผู้ชายได้ไม่กี่วัน จะให้กูเลิกชอบมันง่ายๆขนาดนั้นเลยหรือไง ผมถามอย่างอารมณ์เสีย เออ มึงต้องเลิกชอบมัน ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวนี้ด้วย เข้าใจไหม เฮ้ย <laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> ปล่อย อย่าจักกัน อย่าจี้ ไอ้ไอ้เหี้ยอลัน หยุด <laughs> ผมหัวเราะดังลั่น ก็ไอ้เพื่อนตัวดีขู่เสร็จมันก็มาจี้เอวผมเล่น ผมไม่น่าให้มันรู้เลยว่าผมบ้าจี้ขนาดไหน มันแกล้งผมแบบนี้ทุกทีเลย อะ ผมดิ้นแรงไปหน่อยจนตกเตียง ไอ้อลันเองก็ล้มกลิ้งลงมาด้วย ยังดีที่มันมีสติมากพอที่จะเอาแขนมารองหัวผมไว้ ไม่งั้นน่ะ หัวผมกระแทกพื้นกระเบื้องแน่ ใบหน้าของผมกับอลันห่างกันแค่คืบเดียว มันใกล้กันจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของอีกคน แต่ที่ทำให้ผมใจเต้นแปลกๆ ก็คือสายตาที่มันมองผม ทำไมมันดูประหลาดกว่าทุกทีนะ เจ็บตรงไหนไหม ไม่เจ็บ ลุกเลย แม่งเล่นอะไรก็ไม่รู้มึงอะ ผมดันไอ้อลันให้ลุกขึ้นก่อนจะลุกขึ้นนั่งบนเตียงกับมัน กูขอโทษ ก็มึงอยากจะดิ้นทำไมล่ะ สมน้ำหน้าตกเตียงเลย <laughs> ดูมันยังจะมีหน้ามาทะเลนอีก น่าจับหักคอแม่งจริง พวกมึงทะเลาะอะไรกันอีกอะ ไอ้นินที่แต่งตัวเสร็จแล้วเดินออกจากห้องน้ำ ดีนะที่มันไม่ทันได้เห็นภาพเมื่อกี้ ไม่งั้นน่ะมันคงคิดไปถึงไหนต่อไหนแน่ๆ เปล่า ผมเป็นคนตอบเอง ตอบแบบไม่มองหน้าไอ้นิน ยังเจ็บอยู่นี่หว่า อิง แล้วไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ เข้ามาดิ ผมกับไอ้อลันหันขวับไปมองที่ประตูพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไอ้เด็กอิงดูหน้าเหวอๆ มันต้องเห็นอะไรแน่ๆ ทั้งๆที่มันก็ไม่มีอะไรนะ แต่ทำไมผมรู้สึกกลัวว่ามันกำลังจะเข้าใจผิดเรื่องผมกับไอ้อลัน เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นช็อตเด็ดนะ หรือมันแค่บังเอิญวะ บังเอิญล้มทับกันงี้หรอ โห โคตรละครเลย ยืนบื้ออยู่นั่นแหละ โห คนที่พูดคือพี่ทอย ส่วนเสียงฝ่ามือบนหัวพี่ทอยคือของพี่อลัน และไอ้หมียักษ์ที่เดินหน้าบึ้งมาจูงมือผมเข้าห้องก็ทำหน้าไม่พอใจชัดเจน เฮ้ย ไอ้นินใจเย็น ไอ้ทอยเวลามันงี่เง่ามันก็ปากไม่ดีแบบนี้แหละ ทำไมผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลกๆวะ เออ คุณนินตอบเสียงแข็ง เขาไม่ได้ทะเลาะกันอยู่ใช่ไหม งงนะเนี่ย อะไรเล่า หยิกกูทำไม อยู่ดีๆพี่ทอยก็โวยวายขึ้นมาแล้วมองหน้าพี่อลันตาขวาง มึงขอโทษไอ้อิงดิ มึงขึ้นเสียงใส่มันอะ เอิ่ม ไม่ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผม ผมไม่ได้คิดอะไร <laughs> ผมยิ้มกว้าง ผมไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไรจริงๆนะ อีกอย่าง ผมยังไม่เห็นว่าเรื่องมันจะน่าซีเรียสตรงไหนเลย ทำไมทุกคนดูจริงจัง โดยเฉพาะคุณนินที่หน้านิ่วคิ้วขมวดเหมือนขี้ไม่ออกมาสามวัน ไอ้ทอย ถ้าไอ้นินโกรธมึงอ่ะ กูไม่รู้ด้วยนะ พี่อลันบอก พี่ทอยมองหน้าคุณนินแวบหนึ่งก่อนจะเปลี่ยนสีหน้าหงุดหงิดเป็นเหวอๆ แล้วก็หันมาทำหน้าเฉยชาใส่ผม ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ปกติเลยวะ ขอโทษ อะ ผมยังไม่ทันได้ตอบรับหรืออะไรต่อ คุณนินก็ดึงผมไปนั่งลงบนตักต่อหน้าเพื่อนทั้งสองของมัน โอ้ย ไอ้นิน มึงจะเกินไปแล้วนะ จะให้กูอกแตกตายเลยหรือไง อกแตกตาย พี่ทอยไปทำนมมาเหรอ ทำไมต้องอกแตก คุณนินยังคงทำหน้าดุ โดยที่มีผมนั่งทำหน้าโง่อยู่บนตัก พี่ทอยกับพี่อลันรู้แล้วเหรอ ผมถามคุณนิน <laughs> ไอ้ทอยรู้จนมันร้องไห้ขี้โมกโป่งไปหลายรอบแล้ว พี่อลันพูดไปหัวเราะไป ไอ้อลัน เดี๋ยวมึงจะได้ร้องไห้เพราะตีนกูบ้าง เออเออ โทษ ไอ้นิน วันนี้มึงย้ายห้องใช่ปะ นี่ไง กูเลยเอาไอ้ทอยมาช่วยยกของ ไอ้เนี่ย เรื่องใช้แรงมันถนัด ฮะ ย้ายห้อง ย้ายห้องเหี้ยอะไร ทำไมกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย พี่ทอยโวยวาย สงสัยโดนพี่อลันหลอกมาช่วยขนของแน่ๆ เออ ดี เริ่มยกเลย รถขนเขามารอแต่เช้าละ คุณนินบอกก่อนจะดันให้ผมลุกขึ้น แล้วก็ไปช่วยกันเก็บของต่อ ไอ้อลัน ไอ้นิน นี่พวกมึงรวมหัวกันหลอกให้มากู กูมาช่วยขนของเหรอ พี่ทอยโวยวายไม่เลิก ใคร ใครหลอกมึง ไอ้อลันนู่น กูบอกมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ผมที่ไม่รู้จะเข้าไปอยู่ตรงไหนของวงสนทนา จึงก้มหน้าก้มตาเก็บของใส่ลังเงียบๆต่อไป แม่ง ไอ้นิน รวยขนาดนี้มึงทำไมไม่จ้างคนมาช่วยยกวะ คราวนี้เป็นพี่อรันบ่นบ้าง หลังจากที่ยกของลงไปใส่รถได้แค่สองรอบ เปลือง เปลืองบ้านมึงสิ กูเหนื่อยเนี่ย จ้างแค่พันเดียวก็ได้แล้วมั้ง ผมคิดแล้วว่าคนขี้บ่นอย่างพี่ทอยต้องโวยตาม จะเสร็จอยู่แล้ว ยกยกไปเหอะ อย่าบ่น เย็นนี้เดี๋ยวเลี้ยงเหล้า เออ ค่อยคุยกันได้หน่อย ไอ้ทอย เดี๋ยวลังนี้กูยกเอง มันหนัก พอได้ยินว่าไอ้นินจะเลี้ยงเหล้านี่แรงกูแม่งเยอะขึ้นชิบหายเลย พี่อลันแย่งลังหนังสือที่ค่อนข้างหนักไปจากพี่ทอย โดยให้เหตุผลที่ฟังไม่ขึ้น ผมว่านะ มันเป็นห่วงพี่ทอยมากกว่า เออ ก็ดี หลังกูจะหักละ ยกไปเลยมึง เดี๋ยวกูเอาลังนั้นไปเอง ดูเหมือนพี่ทอยจะไม่อินแฮะ ยิ้มอะไร คุณนินถาม เมื่อเห็นผมยิ้มตามหลังสองคนที่ยกของลงไปเป็นรอบที่สามนั่น เปล่าครับ ลังนี้หนักจัง จะมีใครยกให้ไหมนะ ผมเดินไปทำตาโตใส่คุณนิน ก่อนจะยกแขนขึ้นโอบรอบคออย่างอ้อนๆ อย่ามาอ่อยแบบนี้เดี๋ยวฉันก็อดใจไม่ไหวหรอก คุณนินจับก้นผมดึงเข้าหาตัวเอง ก่อนจะบีบแรงๆ ผมยิ้มร้าย อดใจไม่ไหว แต่ทำอะไรไม่ได้ น่าสงสารจังเลยนะครับ คิดจะอ่อยก็ต้องอ่อยให้สุด ผมล้วงมือเข้าไปในเสื้อคุณนินแล้วจับที่อกแกร่ง คุณนินเริ่มทำท่าหงุดหงิดที่ทำอะไรไม่ได้ นิน เสียงแหลมปี๊ดที่ดังมาจากประตูห้อง ทำให้ผมกับคุณนินผละตัวออกจากกันโดยอัตโนมัติ คุณเนเน่ ฮัลโหล แอบสลับไปคู่ทอยกับอลันนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะคะ ส่วนคุณนินกับน้องอิงเขาก็ยังจะต้องต่อสู้กับความรักครั้งนี้ต่อไป แล้วคุณเนเน่แฟนตัวจริงของคุณนินมาจ้าเอฉากจับอกจับใจพอดีซะอย่างนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมติดตามต่อตอนต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ